ใส่ปลาดุก ซุปหรือว่าป่นนี่แหละค่ะบ้านเฮา แต่ว่าต้องใส่ปลา อันนี้ใส่ปลาดุกแทนแทนปลาทู บางคนเพิ่นก็ใส่ปลาทูเนาะค่ะแซ่บ ซุปนี่ก็แหลกมั่งไม่แหลกมั่งค่ะ เขาเจ้าซุปบางคนนี่เขาเจ้าตำเห็ดบ่ให้แหลกตำถั่วบ่ให้แหลกซุปให้มันเป็นชิ้นๆแซ่บแซ่บข้าวเหนียวคุยค่ะ เคยไปกินเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเลยเอามาเฮ็ดกินค่ะว่ามันแซ่บ ตำถั่วตำเห็ดใส่พร้อมบางคนเขาเขาเจ้าก็ใส่บักเขือพร้อมเนาะค่ะถั่วนี่เขาก็ต้มค่ะ ต้มถั่วต้มเห็ด เห็ดนี่บ่คั่วค่ะบางคนก็บางคนก็เอาไปคั่วหรือว่าปิ้งย่างเนาะค่ะอันนี้เฮาต้มเอาเลย คั่วแต่พริกค่ะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มแล้วนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อย ถ้าผู้ใดหูจักถั่วแปบเนาะค่ะสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นปลูกอยู่บ้านเฮา เอามาซุปแบบนี้ก็แซ่บคือกันเลยค่ะซุปถั่วแปบ โอ้หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่วนัวน้ำปลาร้าค่ะ ซุปเห็ดใส่ถั่วฝักยาว ใส่ปลาดุกย่างเนาะค่ะมันก็หอมพริกขั่ว แต่ว่าเราบ่ได้วิวแต่ตอนต้นเนาะค่ะเราตำเอาเลย คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมแล้วก็เอามาตำ ต้มถั่วฝักยาวต้มเห็ดแล้วก็เอามาซุปใส่กันนี่ค่ะซุปเป็นตอนๆแบบนี้ก็แซ่บ กินกับผักค่ะ ผักสดผักลวกก็กินได้ แซ่บแซ่บค่ะ ซุปเห็ดใส่ถั่วฝักยาว แซ่บหลายอร่อยหลายเลยค่ะ ถั่วซุปถั่ว